ค่ะวันนี้เรามาดูวิธีการตัดเล็บแมวที่ถูกต้องกันนะคะ ตัดอย่างไรให้น้องไม่เจ็บตัว ตัดอย่างไรให้ถูกต้อง วิธีการง่ายๆนะคะ วันนี้ ให้ดูตำแหน่งเล็บของแมวนะคะ จะมีอยู่2ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกจะเป็นสีขาว ส่วนที่2ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ เนื้อสีชมพูตรงนั้นนะคะ ห้ามตัดเด็ดขาดนะคะ ถ้าตัดไปแล้วเนี่ยน้องอาจจะเจ็บตัว ตรงนี้นะคะก็ให้ตัดเฉพาะปลายเล็บที่แหลมๆแค่นิดเดียวนะคะค่ะตำแหน่งเล็บที่ถูกต้องนะคะ อยากจะแนะนำในแบบที่1นะคะ ให้ตัดเฉียงลงมาเพื่อให้ปลายแหลมนะคะ ถ้าตัดในแบบที่2เนี่ยเล็บอาจจะฉีกง่ายนะคะ แบบที่3ไม่ควรตัดเด็ดขาดนะคะ น้องจะเลือดสาดแล้วก็เจ็บตัว